ของร่มทิพย์บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ 99 ทับอะไร
ตอนนี้คณะของพัฒนาชุมชนเขตคลองสามวานะครับ ก็ เริ่มเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี
ใหม่ก็ขอขอบคุณนะครับคณะ ประธานชุมชนร่มทิพย์นะครับทางชุมชนใกล้เคียงเลือกชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์นะครับเป็นชุมชน ดำเนินงานนะครับชุมชนยั่งยืน ของท่านนะครับ เราก็จะได้ดำเนินการในการคัดกรองต่างๆนะครับโดยผู้ เสพนะครับเราจะถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับเราจะคัดกรองออกมาแล้วก็นำมาผ่านขั้นตอนต่างๆในการพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านพักผ่อนนะครับอีกสักครู่นะครับ หมายกำหนดการก็คือ 14 นาฬิกานะครับแต่พ่อแม่พี่น้องนะครับรวมทั้งทางผู้บังคับบัญชานะครับทาง ประธานในพิธีนะครับทุกฝ่ายนะครับ รู้สึกนะครับ มีความพร้อมนะครับในการ ดำเนินการนะครับสิ่งตกแต่งหน้างานต่างๆก็มีทาง พี่แอลนะครับประธานชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์นะครับคุณดวงฤดีพันธ์สมตนนะครับ
ถึงแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านทางด้านนี้ครับผม
ครับผมเรียนเชิญครับทยอยเดินทางมาถึงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รออีกสักครู่นะครับเราก็จะได้ดำเนินการ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการดำเนินการโครงการนะครับ
อ้าวเพราะว่าเราไปเราก็ต้องกลับไป
โดยที่มีความเข้มแข็งนะครับรวมทั้งความผู้บังคับบัญชานะครับ
เสียดายไม่ได้เอาไอ้แตงกวามาด้วยไม่งั้นก็อธิบายเยอะเลยนะ
ทั้ง ประธานกตตร พร้อมคณะกรรมการ
เดี๋ยวคราว
กราบเรียน ท่านพันตำรวจเอกนพรัตน์ สินมา รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคลองสามวา ผู้แทน ส่วนราชการทุกหน่วย คณะกรรมการตรวจสอบการทำงานสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่และที่ปรึกษา ประธานชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมพันตำรวจเอกนิเวศงามลาภ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ ในนาม หัวหน้าชุดปฏิบัติการตามโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจรในวันนี้ ตามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ ดำเนินการ โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยได้ดำเนินการ แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจและรับรู้ถึงปัญหาพิษภัย ที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด เพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกัน แก้ไข และการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ในหมู่บ้าน และเพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในชุมชน ให้เข้มแข็ง ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ จึงได้พิจารณาคัดเลือกชุมชน โดยเลือกหมู่บ้านร่มทิพย์แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ เป็นหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการในปีงบประมาณ 2564 นี้ เนื่องจากชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์เป็นชุมชนที่ยังมีการแพร่ระบาดของยาเสพติด และยังมีผู้เสพยาเสพติดที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาและฟื้นฟู เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนโดยเร่งด่วน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชนแห่งนี้ มีความเป็นอยู่ที่สงบสุข ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปราศจากปัญหายาเสพติด และอาชญากรรมต่างๆ อย่างยั่งยืน การปฏิบัติงานตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยที่ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนของสน.นิมิตรใหม่จะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการในชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์มีระยะเวลา 3 เดือน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 19 สิงหาคม 2564 บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกนพรัตน์ สินมา รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3 เป็นประธานกล่าวเปิดงานโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ ขอเรียนเชิญครับ
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ครับเรียนท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคลองสามวา หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยนะครับ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่นะครับ ประธานชุมชนบ้านร่มทิพย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจเอกนพรัตน์ สินมา รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติ ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน และศักยภาพการพัฒนาประเทศในอนาคต มากกว่าทุกระดับที่ต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนต้องช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้ได้รับการบำบัดรักษาและอยู่ในชุมชนอย่างสงบสุข เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนโดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีพื้นที่ชุมชนบ้านร่มทิพย์ โดยชุดปฏิบัติการจะช่วยแนะนำดูแลตำรวจสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ทุกท่านเจ้าที่สำนักงานเขตคลองสามวาและเจ้าที่สาธารณสุข ที่ 64 คลองสามวา หน่วยงานราชการทุกหน่วยที่เข้าร่วม และชาวบ้านในชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนโครงการร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่และพระราชโควิด -19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ
2 3นะครับท่านทุกท่าน เดี๋ยวนะครับ ต่อไปเป็นรายการนะครับเป็นการเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสน.นิมิตรใหม่นะครับ1 2 3ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับผมตอนนี้ก็พิธีเปิดนะครับก็เป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขอเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับประจำที่เดิมนะครับเราจะได้ร่วมนะครับเซ็น MOU นะครับเป็น MOU เพราะว่าจะช่วยกันนะครับให้ความร่วมมือในโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนแห่งนี้ให้บรรลุเป้าหมายนะครับ
ครับ ที่สัญญา MOU ขอเรียนเชิญครับ
ครับผมก็เป็นตัวแทนผู้แทนจากสำนักงานเขตคลองสามวานะครับเป็นผู้ลงนาม MOU ครั้งนี้
ครับกราบขอบคุณท่านครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพันตำรวจครับร่วมลงนามเป็นท่านต่อไปครับเชิญครับ สนธิสัญญา MOU เป็นลำดับต่อไปครับเชิญครับ ครับขอบคุณครับชอบนะครับนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการนะครับจากว่าครับลงนามในบันทึกข้อสัญญา MOU ต่อไปครับ ท่านก็เป็นหัวหน้าชุดนะครับหรือผู้ควบคุมการปฏิบัติงานในโครงการในครั้งนี้ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญพันตำรวจโทสมศักดิ์นครบาลนิมิตรใหม่ครับเป็นผู้ลงนามในข้อบันทึก MOU ต่อไปครับ ครับอันนี้ก็มาถึงบุคคลสำคัญของหัวหน้าชุดนะครับท่านเป็นหัวหน้าชุดในงานพันครับสารวัตรป้องกันปราบปรามนะครับสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ครับเป็นผู้ลงนามท่านต่อไปนะครับ และท่านสุดท้ายทิพย์นะครับที่ใช้เป็นสถานที่ดำเนินการในโครงการในครั้งนี้นะครับได้ลงทึกลงนามนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม บันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือในโครงการทางผู้บังคับบัญชานะครับ ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล3นะครับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับในชุมชนจึงได้จัด เป็น ถุงยังชีพนะครับเพื่อจะมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เรียนเชิญครับทางฝั่งนี้นะครับ
แล้วก็ท่านผู้กำกับนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ผู้
ท่านผู้อำนวยการครับหัวหน้าฝ่ายครับ ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
สักพักนะครับ
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ก็คือตอนนี้
เชิญครับเชิญครับ เชิญท่านผอ.ครับ
ด้านนี้ครับ ของ นะครับหน้านะครับ4ท่านทีละ4ท่านนะครับเดี๋ยวนะครับให้ดูทางนี้เสร็จหรือยังครับลุกครับด้านหน้าลุกครับ4ท่าน
ทางนี้ลุกครับสี่ท่านนะครับสี่ท่านแรกนะครับลุกแล้วไปนะครับช่างภาพเตรียมพร้อมด้วยครับเชิญคุณป้าครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราฝั่งนะครับ เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับเอาฝั่งนี้ ยกแล้วก็ซักครั้งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ท่านภาพได้ถ่ายรูปนะครับ ได้ทางผู้บังคับบัญชาได้มอบ ของชำร่วยหรือว่าของ ถุงยังชีพนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับในช่วงโควิดพอเสร็จแล้วนะครับท่านหันหน้าไปทางโน้นนะครับทางด้านออกแล้วท่านก็เดิน มาข้างหน้านะครับรอย้อนมาข้างหน้ามานั่งที่เดิมนะครับ
พร้อมครับขอเชิญมอบได้เลยครับ
เดิน4ท่านครับ
แถวที่สองลุกครับแถวที่สองครับแถวที่สองลุกครับเดินไปนี่เลยครับ
แถวที่ 2 ครับ นี่ครบนะครับ
แถวที่หนึ่งเดินกลับมานั่งที่เก่านะครับเดินอ้อมกลับมานั่งที่เก่าครับ
ถ้าเดินไม่ไหวก็คือ ครับผมทางคณะจัดงานนะครับทางผู้บังคับบัญชานะครับทางกตตรนะครับหรือทางคณะกรรมการที่ปรึกษาของกตตรนะครับ
คิวถ่ายภาพฝั่งนี้ด้วยครับ
ได้เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้อง
แถวที่
ลุกครับลุกครับแถวต่อไปครับ
แถวที่ห้าลุกเลยครับ
ลุกเลยครับถ้าเสร็จแล้วลุกเลยครับแถวต่อไปลุกเลยนะครับ แล้วนั่งที่เดิมเลยครับนั่งที่เดิมเลยครับ จะเร็วกว่านะครับแถวต่อไปลุกครับ
แถวที่เจ็ดลุกเลยครับเตรียมลุกเลยครับ
ครับผมในถุงยังชีพจากที่นิดนึงครับเป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านหันเก้าอี้พอหันเสร็จแล้วก็ดูแนวนะครับดูแนวเสร็จแล้วก็เชิญท่านนั่งลงนะครับเหมือนเดิมนะครับ
เอาถุงสิ่งของยังชีพวางไว้บนตักนะครับ
เอาถุงยางชีพวางบนตักครับ ครับผม
ขอเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชาเลยครับขอเรียนเชิญท่านประธานครับ
ขอรบกวนนิดนึงนะครับ พี่น้องพ่อพี่น้องเรามาร่วมงานเยอะครับวันนี้ มุมภาพจะกว้างสักหน่อยนะครับ ครับวางไว้บนตักเลยนะครับทุกท่านนะครับทางเราจะได้บันทึกภาพนะครับ
นะครับก็ เสร็จสิ้นลงด้วยเพียงเท่านี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับทางท่านผู้กำกับการนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
โดยพี่แอลนะครับคุณดวงฤดีทางขุนตนนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับรวมถึง ชุมชน
ผู้ชมครับวันนี้กองบรรณาธิการข่าวโพลิเพสนะครับก็ลงพื้นที่ในเขตคลองสามวาซึ่งต้องได้รับความสนับสนุนและค้ำชูอย่างยิ่งนะกับท่านผู้กำกับในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะท่านนิเวศเองท่านเป็นผู้กำกับที่ดูแลในโครงการต่างๆไม่ว่า ผลกระทบจากภัยโควิดที่มีความซ้ำซ้อนแต่ว่าวันนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและก็ต้องจดจำนะครับโดยเฉพาะวันนี้ท่านรองผู้บัญชาการท่านเดินทางมาเองนะครับสวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการครับนพรัตน์ สินมานะครับท่านครับโครงการครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ครับ จากสืบเนื่องมาจากเป็นดำริของทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งเล็งเห็นว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับชาติแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะตัดวงจรเรื่องยาเสพติดให้มันเบาบางลงนะครับก็โดยการจะนำผู้เสพนะซึ่งถือเป็นเสมือนผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาบำบัด
อืมครับ ครับ อ่า
เราก็เลยได้สั่งไปทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ครับ
ก็ได้สั่งมาทางบชน.แล้วก็บกน.3 มาถึงสน.ว่าให้ดำเนินการ
อืม
หาผู้ป่วย
ครับ
คือผู้เสพผู้ที่ติดยา
อืม
ในชุมชนนะฮะ
ครับ
เอามาบำบัดนะโดยการใช้ชุมชนบำบัด หรือก็ร่วมกับทางเขตทางสาธารณสุขนะครับก็เอาผู้ที่ติดยาเนี่ยก็บำบัดในพื้นที่เลยในบ้านตัวเองเลย
ครับ อืม ครับ อ่า
ซึ่ง พ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะได้ช่วยกันดูได้ช่วยกันดูเป็นตานะครับก็จะดำเนินการประมาณ3
ครับ อืม
เดือนนะโครงการประมาณ3
ครับ
เดือนเพื่อจะลด จำนวนผู้เสพคือถ้าไม่มีผู้เสพมันก็ไม่มีผู้จำหน่ายครับ
อ๋อ
นะครับเราจะลดให้ได้ภายใน3 เดือนนะครับ
อ๋อท่านครับผลคาดว่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ฮะจะเป็นอย่างไรต่อไปฮะในการขับเคลื่อนใน ชุมชนยั่งยืนอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ผลที่คาดว่าน่าจะลดจำนวนผู้เสพลงไปได้เยอะนะครับเพราะว่าเอาทางครอบครัวทางหมู่บ้านทางชุมชนเนี่ยเอามาช่วยกันเพื่อดูแลลูกหลานของเรากันนะครับ
ครับครับ อืม ครับ อา ครับ
ผลก็คาดว่าคงจะลด จำนวนผู้เสพไปได้เยอะครับถ้าลดผู้เสพผู้จำหน่ายก็คงจะเบาลงไปด้วยครับนะ
ครับ ครับ
ครับผมครับ
ครับท่านครับในผู้กำกับครับในพื้นที่คลองสามวาเราถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ชุมชนแล้วก็สุ่มเสี่ยงเยอะ
ครับ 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 ครับ
นะท่านครับในโครงการครั้งนี้ถ้าได้มีโอกาสได้ทำไปแล้วเนี่ยท่านจะทำนโยบายในโครงการครั้งนี้ต่อเนื่องอย่างฮะนะครับ
ก็เป็นนโยบายของทางรัฐบาลแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาของสังคมนะครับครับผม
ครับ ครับ อืมครับผมอ๋อครับ ครับขอบคุณท่านผู้กำกับมากนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้ในพื้นที่นะฮะก็ต้องอาศัยนะฮะสวัสดีครับนะฮะอยู่ในพื้นที่ฮะขออนุญาตแนะนำตัวนะฮะอยู่เขตคลองสามวา
ครับสวัสดีครับ
ก็ผม
นะครับท่านครับ
นายธนกรพิรพงษ์นากรผู้ช่วยผู้เขตคลองสามวาครับ
ครับ
ก็ในส่วนของ เรื่องยาเสพติดเนี่ยอย่างที่นำผู้กำกับได้นำเรียนแล้วว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับซึ่ง
ครับ อืม ครับ อืม
ทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องมาเข้ามาร่วมมือกันนะครับมา
ครับ
ทั้งหน่วยงานรัฐภาคเอกชนนะแล้วก็
อา
คนในชุมชน
ครับ
อย่างเราที่เรามา ที่ใช้ชุมชนร่มทิพย์เนี่ยเนื่องจากชุมชนนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้วก็ การบริหารจัดการเนี่ยคิดว่าเราจะสามารถที่จะดำเนินการได้เพื่อให้บรรลุ
ครับ อืม
นะเป้าหมายที่
ครับ
นโยบายของรัฐนะที่ดำเนินการแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ นำเรียนแล้วว่า
ครับ
ในส่วนตรงนี้นะฮะก็ผู้เสพผู้ขายแล้วก็คงจะต้องเป็นเรื่องของ ผู้บำบัด
ครับ
นะในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับความคาดหวังก็คือว่าทั้ง3ส่วนน่าจะลดน้อยลงไปครับขอบคุณครับ
อืม ครับ ที่ชุมชนนี้คือเป็นชุมชนแรกไหมครับหรือว่าเราจะขยายไปชุมชนอื่นด้วยไหมครับ
ก็ในส่วนนี้ก็ในส่วนนี้นะฮะก็คือชุมชนเนี่ยมันจะมีชุมชนสีขาวอะไรต่างๆตรงนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันก็เป็นการดำเนินการของแต่ละชุมชนนะที่
ครับ อา ครับ อืม อืม
ในส่วนของที่ดำเนินการไปนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ก็คือภาคส่วนตรงนี้นะครับก็เข้ามาดำเนินการในชุมชนนี้นะ
ครับ
<coughs> อาจจะเป็นเรื่องของชุมชนนำร่อง
ครับ
นะครับนะในทางการทางโมเดลแล้วก็ระยะเวลา3 เดือนท
อืมี่
ทางสน.นิมิตรใหม่ที่ดำเนินการเนี่ยก็ความหวังว่าอย่างที่นำเรียนนะว่า
ครับ
ทั้งผู้เสพผู้ขายแล้วก็ผู้นะก็คงจะต้องมีการบำบัดแล้วก็ลดน้อยลงนะ
อืม ครับคือลดลงด้วยครับแล้วก็ปราบปรามในที่สุด
ก็ นะครับก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นในทุกส่วนนะครับครับผม
นะครับ อา ครับขอบคุณท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับในนามของกตตรในพื้นที่ก็ดูแลการทำงานติดตามผลงานของตำรวจนะครับผมว่าหลายๆท่านนะฮะให้มีความเสียสละนะฮะ
ครับผม
อยากให้ท่านนะฮะท่านอำนวยนะฮะช่วยพูดถึงในโครงการของเราได้ขับเคลื่อนได้สนับสนุนกับโครงการของสน.นิมิตรใหม่ยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับผมครับผม ครับครับผมในส่วนของคณะกตรสน.นิมิตใหม่และคณะที่ปรึกษานะครับก็พร้อมที่สนับสนุนกิจกรรมโครงการยิ่งเป็นโครงการลดปัญหายาเสพติดภายในชุมชนนะฮะในพื้นที่ของสน.นะครับทางคณะกตรก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เรา
ครับ ครับ
แจกถุงยังชีพนะฮะให้กับพี่น้องชาวชุมชนหมู่บ้านลมทิพย์ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางคณะกตรและที่ปรึกษาสน.นิมิตใหม่ได้ดำเนินการนะครับครับผม
ครับ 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 ขอบคุณท่านมากครับ
ครับผม
กลับมาท่านผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งฮะเห็นท่านลงพื้นที่บ่อยในช่วงนี้
ครับ
ในโครงการที่ไปช่วยเหลือสนับสนุนโรงพยาบาลคลองสามวาด้วยครับ
ครับผม
อยากพูดถึงเห็นท่านไปช่วยบ่อยคณะกรรมการก็ไปช่วยดูแลกันนะฮะครับ
ก็ ทาง
ครับ
โรงพยาบาลคลองสามวาอยู่ในพื้นที่สน.
ครับ อืม
นิมิตรใหม่นะครับแล้วก็มีการเปิดฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด
ครับ
-19 นะฮะ
ครับครับ
ก็ทางสน.ก็ โดยคณะกรรมการกตรสน.
ครับ อืมครับ
พร้อมกับภาคเอกชนในพื้นที่ก็จะนำน้ำนำเครื่องดื่มไปสนับสนุนทางแพทย์แล้วก็
ครับ อืม ครับ
ประชาชนที่มารับวัคซีนนะครับ
อืม
แล้วก็ทางฝ่ายตำรวจก็จะไปอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้นะครับครับผม
ครับ ครับ โอ้สุดยอดเลยครับนะฮะในส่วนของสถานศึกษาด้วยครับท่านครับนะท่านนี้ก็คือท่านผู้อำนวยการนะฮะ
ครับผม
ครับ
โรงเรียน
สติวิทย์
สตรีวิทย์นะครับ
นวมินทรีวิทยา2ครับ
ครับอยู่ในพื้นที่ของคลองสามวาด้วยท่านครับการรณรงค์ดูแลต้านยาเสพติดกับเยาวชนสำคัญท่านมีโครงการไงฮะในสถานศึกษานี้ครับครับ
ครับ อยู่ ในพื้นที่ครับ ใน
ครับ
โรงเรียนของเราเนี่ยเราต้อง
ครับ
แก้ไขปัญหาหรือว่า
ครับ
สร้างความเข้มแข็งให้กับเด็กๆเราในเบื้องต้นให้ห่างไกลยาเสพติดนะเรามีนโยบายเรามีโครงการที่
ครับ
ใน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ของกระทรวงเราเนี่ยโดยเฉพาะมี
ครับ
โครงการโรงเรียนสีขาว
อืม
อะไรต่างๆนะซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เรื่องของความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็
ครับ
ค่อนข้าง จะบอกว่า เขาก็จะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราดูแลใกล้ชิดนะฮะโดยการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ครับ ครับ
การติดตาม
อืม
นักเรียนเราโดยใช้ครูเรานะฮะในการดูแลนะครับทีนี้ก็
ครับ อืม
เราก็มีมาตรการในการป้องปรามแล้วก็ให้ความรู้ให้การศึกษากับเด็กๆเป็นสำคัญครับ
อ๋อขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ
ครับผม ครับผม
ท่านรองผู้บัญชาการครับท่านครับผมอยากสอบถามนิดนึงว่าในส่วนของเรื่องของโควิด -19 กับในส่วนของภาคประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจมันมีปัญหาเรื่องการทำงานไหมครับหรือว่าไปสอดคล้องด้วยกันได้ครับครับ
ก็ไม่มีปัญหาครับทางเราก็พยายามปรับพยายาม
อะไรครับอืม อืม
อันเต็มที่ฮะอย่างกรณีที่มาก็พยายามจัดเรื่อง
ครับ
New Normal เรื่อง การเว้นระยะ
อืม
แมสทาง ยิ่งทางกตตรทางนี้ก็ได้จัดสรรแมสมา
ครับครับ อืม
บริจาคมาให้ประชาชนที่ขาดแคลนนะครับ
ครับ
ทางสน.ทางกตตรก็ดำเนินการอยู่นะครับ
ครับในส่วนของสน.นิมิตรใหม่นะครับเห็นโครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงระบาดแรกๆของโควิด -19 แล้วก็มีการลงช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่บ่อยๆท่านเห็นสมควรยังไงหรือว่ามีการสนับสนุนอย่างไรบ้างครับนะฮะในส่วนนี้ครับครับ
ครับในส่วนนี้ก็ได้ร่วมกับทางผู้บังคับการนครบาล3นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีโครงการเช่น รับบจน.เนี่ยก็จะให้
อืม
พวก เจลล้างมือจะ
ครับ
หน้ากากอนามัยพวกนี้ฮะก็จะให้ทางสน.เนี่ยนำ
อืม ครับ
ไปแจกจ่ายตามชุมชนต่างๆนะครับเพื่อประชาชนจะได้ปลอดภัยจากโควิดนะครับ
อืม ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับชุมชนยั่งยืนจริงๆนะฮะบ้านวัดโรงเรียนรวมกันแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะท่านกตรและก็สถานศึกษานะครับมารวมไม้รวมมือรวมทั้งขาดไปได้ก็คือกรุงเทพมหานครของเรานะครับนะเขตคลองสามวานี่นะทำจริงลงพื้นที่จริงตลอดนะครับยังไงก็ตามนะฮะฝากติดตามแฟนเพจนะครับนะฮะเพจ Police Press นะครับแล้วก็รวมทั้งนะสน.นิมิตรใหม่หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับนครบาล3ด้วยนะครับนะฮะฝากท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ
ครับผมครับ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 ผม ครับ
ว่า
เดี๋ยวครับ
ขอบคุณครับโอ้โหพี่หาโอกาสให้ครับ
ครับ ผมสนิทกับพี่เปียครับครับ
อ๋อ
ครับ
คุณเสียกับผู้การเก่านี่ด้วย
อันนี้แกใช่ด้วยงานเก่านะฮะไปบ้านผมบ่อย
ครับอ๋อ
ครับ ก็อยู่นะ
ครับ